สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บิ๊กตู่โพสต์เฟซบุ๊กถึงประชาชนกับโควิดระลอกใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กประยุทธ์จันทร์โอชาระบุว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ทำให้เราต้องปรับตัวจัดสังสรรค์กันในครัวเรือนในวงจำกัดนะครับขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกทุกอย่างสามารถป้องกันได้หากเราไม่ประมาทรักษาสุขภาพให้แข็งแรงลดกิจกรรมการชุมนุมคนหมู่มากลงเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็นปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อป้องกันโรคอย่างมีสติและติดตามข่าวสารจากสบคอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่ออกจากบ้านไปสถานที่ต่างๆต้องสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ทำการเป็นปกติอยู่แล้วอย่างไรก็ตามเพื่อสนับสนุนประสิทธิภาพการติดตามและการสอบสวนโรคเชิงรุกให้ครอบคลุมทั่วถึงและแม่นยำมากขึ้นขอแนะนำให้ทุกคนโหลดใช้แอปพลิเคชันหมอชนะบนมือถืออีกด้วยครับจุดเด่นสำคัญคือการบันทึกข้อมูลการเดินทางของผู้ใช้ด้วยระบบ จี พี เอส ไว้ในฐานข้อมูลประโยชน์ที่ผู้ใช้ทุกคนจะได้รับร่วมกันคือการแจ้งเตือนให้เลี่ยงการเข้าพื้นที่เสี่ยงบนแผนที่และช่วยการติดตามสอบสวนโรคได้ทันทีโดยไม่ต้องกังวลการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเนื่องจากข้อมูลจะถูกใช้เพื่อการควบคุมโรคเท่านั้นยิ่งมีผู้ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะและสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะมากเท่าไรการควบคุมสอบสวนโรคก็จะยิ่งสมบูรณ์และแม่นยำมากขึ้นไปด้วยขอให้ทุกคนเห็นความสำคัญและให้ความร่วมมือเพื่อให้สังคมไทยของเราก้าวผ่านสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน แฮชแท็ก ประเทศไทยต้องชนะ แฮชแท็ก อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แฮชแท็ก การ์ดอย่าตก แฮชแท็ก หมอชนะ แฮชแท็ก ไทยชนะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ